แลพวกเรานะคะคนแรกก็คือท่านอาจารย์เจ้าผอจิรวรรณก่อนเนาะท่านผออำเภอเมืองร้อยเอ็ดผอจิราวัลย์ซาเหลานางสาว เฉลยเฉลยนางสาวนะคะค่ะอาจารย์สุนันทาเนตรวงศ์ค่ะ เจ้าหน้าที่บุคลากรนะคะอาจารย์ภาสกรชมพูบุตรนะคะ ท่านผู้นี้เป็นบุคคลที่สำคัญมากในเรื่องของการจัดอาชีพเพราะว่าท่านเป็น นายทะเบียน คันบ่มินบ่มีซื้อลายเส้นเพิ่นนี่ออกว่าได้เลยค่ะผอให้ซื้อว่าได้เลยค่ะคุณนักเรียน ต้องมีลายเซ็นท่านอาจารย์ภาสกรชมพูบุตรนะคะแล้วทีนี้อาจารย์คุณเพชรวรชินอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์คุณเพชร รับผิดชอบฝ่ายทะเบียนฝ่ายเทียบระดับนี่ข้างห้องเรานี่แหละห้องทำงานนะคะ
ผู้ใดอยากกินน้ำก็ไปเลย
อาจารย์ก็จะมาใช้บริการห้องเราเหมือนกันนะคะ
อ่า
คนต่อไปก็อาจารย์ตู่วรรณพรหมอนแบบค่ะ อาจารย์ตู่คนสวยนะคะก็ทำงานห้องเดียวกันกับอาจารย์แอดนะคะ อาจารย์แจ็คอาจารย์ นี่ยังก็แจ็ค
ยุทธนากร
ยุทธนา ยุทธนากรสมิทรัตน์ช่างภาพคนรูปหล่อกศนเมืองร้อยเอ็ดนะคะ คนต่อไปก็คืออาจารย์บัตรเอกวงศาเป็นคุณครูนวดค่ะ ท่านมีประสบการณ์ หลายปีเคยสอนที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน ประมาณสามปีเนาะเคยสอนทีนี้อาจารย์ก็มาเปิดร้านตัวเองก็พอดีว่าหูจักกับแม่อวบก็เลยแนะนำเพิ่นมาเพิ่นก็เลยติดใจว่า ครูกศนดีกับเพิ่นหลายผอก็ดีนำนักเรียนก็ดีนำบ่ไปใส่เลยพี่น้องอยู่ของดีเลยบาดนี้เอออันกลับคำกับกลับเมื่อกับกลับนำกันเมื่อใดผัวเด็ดแม่งอย่างอยู่นี่ แล้วเมื่อเช้าเด็ดผัวมาแฟนเพิ่นทำงานไฟฟ้าเด้อกันไฟฟ้าขัดของโทรหาเลย ผู้ต่อไปก็คืออาจารย์นงนุชตีทศค่ะ อาจารย์นงนุชก็มีประสบการณ์ หลายปีเหมือนกันเก่งนะคะสอนเสริมสวยนี่เก่งมากตัดผมชายก็ได้นะคะ บุคคลอีกท่านหนึ่งนะคะที่มาเป็นช่างภาพไม่ใช่ครูกศนแต่เป็นศิษย์เก่ากศนค่ะคุณทรภูไพร วันพลทองค่ะ
สวัสดีครับ
เป็น อันนี้ก็มีการพัฒนาก้าวหน้าเป็นสื่อมวลชนนะคะเป็นตำแหน่งหลายๆตำแหน่งนะคะอาจารย์ท่องก็สิอยู่กับเฮาทำข่าวทำหยังกันเห็นก็ทักทายในเด้อเออเอิ้นใส่เพิ่นแน่คันเพิ่นคายใหญ่ก็ ค่ะเอาละค่ะคุณ
อ่ะคุณครูแนะนำตัวเองได้ยังอ่ะ
แนะนำนี่นะกำลังจะแนะนำคน
โอ้โอ้ดี อย่าลืม
ฉันนะคะคุณครูเบญจวรรณผลินยศค่ะครูอวบค่ะสวัสดี ว่าเป็นผู้รับผิดชอบงานอาชีพนะคะทั้งสองอาชีพได้ยินข่าวว่าผอ.จะเปิด ตัดผมชายแต่ก็รอสักครู่ก่อนนะคะแต่ว่าเสริมสวยเราก็สามารถที่จะสอนได้อาจารย์นุ่นมีเพื่อนชายหลายคนเพื่อนชายว่าเป็นผู้เบาดิเพื่อนชายหมายถึงว่าตัดผมผู้ชายเป็นนั่นแม่เพิ่นก็เชิญมาเอิ้นกันมาค่าจ้างกับบ่มีดอกเลี้ยงตำบักหุ่งมาใหญ่ๆเพิ่นก็มาเพิ่นว่าเพิ่นจิตอาสาวันเถาะนะคะทีนี้งานเรานะคะกศน.อำเภอเมืองนี่เสริมสวยนวดแผนไทยจะมีภาคสนามคือไปเมนเรียนแต่ในห้องอย่างเดียวคันเรียนในห้องก็ได้เป็นกบมกราก็ก็บ่ได้หลายนะคะอาชีพของกับเพื่อนหลายความรู้ก็เลยออกไปอำเภอเคลื่อนที่บ้างหน่วยงานอื่นขอความร่วมมือมาบ้างนะคะอย่างเทศบาลนี่ไปบ่อยเลยนะคะนวดกับไปเสริมสวยกับไปเดี๋ยวเพิ่นจะมีหนังสือแจ้งมาซึ่งงบประมาณนี้เขาสิเฮ็ดแผนไปเลยอย่างอำเภอเมืองที่ว่าการนี่ก็เฮ็ดแผนมาพร้อมว่ามื้อนั้นไปจังสันจังสี่เขาสิมาเขาก็ไปพวกเขาอย่าอิดอย่าอ่อนให้ไปให้เต็มใจไปเพราะว่าเขามาเรียนช่วงระยะเวลาร้อยชั่วโมงนี่จากเวลาวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้นะให้มาและที่สำคัญที่สุด คือ การตรงต่อเวลา มาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่แม่อวบเคยบอกแล้วเวลาแปดโมงครึ่งถึง ถึงเที่ยงอันเที่ยงกับยะเที่ยงคักหลายกินเขาแล้วก็ย่างแวะมาเบิ่งแหน่หามีแขกหามีคนมานวดมาหยัง ผู้ใดอยู่ใกล้ครูที่สุดผู้นั้นสิเก่งเสียครูบัตรไว้ครูบัตรก็สิใบออกทีละน้อยละน้อยเคล็ดลับเพิ่นแหมผู้ใดอยู่จังน้ำหวานมื้อนี้บ่มาคุณน้ำหวานบ่หนีไปใส่เลยเป็นเงานำแม่บัตรเลย ครูบัตรสอน